เทคโนโลยี ผมว่ามีส่วนช่วยในการทำงานให้สะดวกมากขึ้น การทำงานบนคอมกับการทำงานบนกระดาษเนี่ยต่างกันนะ แต่ว่าคุณค่าทางงานอาจจะ ไม่เท่ากันใช่ แต่ว่าในโลกทุกวันนี้ที่ทุกอย่างมันรีบ ทุกอย่างมันต้องเดี๋ยวนั้นเลย ผมรู้สึกว่า พวกอุปกรณ์การวาดรูปตอบโจทย์เรามาก บางทีเรา ข่าวมาแล้ว แล้วบางคนอยากจะเขียนข่าวเนี้ย อยากจะแชร์อะไรลงไปใน Facebook หรือโลกโซเชียลก็วาดได้ทันที แล้วก็โพสต์ได้ทันที ผมรู้สึกว่ามันเร็ว แล้วก็ ประโยชน์มันเยอะครับ แต่ถ้าพูดถึงเทคโนโลยีโดยรวมแล้วข้อเสียของมันเนี่ย ผมน่าจะมองเห็นในจุดที่ เอาใกล้ตัวเลยคือการ์ตูนทุกวันนี้คนไม่ค่อยซื้ออ่านในเน็ต เพราะมันสะดวกมันสบายใช่ไหม ทีวี คนก็ไม่ดูเพราะดูในเน็ต สุดท้ายแล้วไอ้อะไรที่มันเป็นอย่างเงี้ยความเร็วความ เราเลือกดูเมื่อไหร่ก็ได้เราเลือกเสพเมื่อไหร่ก็ได้มันทำให้ วงการหลายวงการมันแย่ลงเพราะเทคโนโลยีพวกนี้แต่ถามว่า จริงๆเราปรับตัวได้ไหมผมว่าเราทุกคนปรับตัวได้ครับ มนุษย์เรา ยังไงก็เอาตัวรอดอยู่แหละโดยสัญชาตญาณเพราะฉะนั้น จนถึงจุดหนึ่งอ่ะเราจะปรับเปลี่ยนไปตามเทคโนโลยี ด้วยตัวเองอ่ะถ้าเราไม่ดื้อนะมันจะมีประเภทที่แบบว่าไม่เอาอะไรแล้วอะไรเงี้ยผมว่าแบบนี้ไม่ใช่ไม่ถูกสิแต่ว่าเราไม่สามารถเรียกร้องอะไรได้ถ้าเราไม่ยอมรับมันต้องยอมรับ ในสิ่งที่เราเลือกไปแล้วว่าเราจะไม่ยอมรับแล้วถ้ามัน อาชีพเรามันไปต่อไม่ได้หรืออะไรเงี้ยก็ แล้วแต่นะแต่ผมเลือกที่จะ ยอมรับและปรับตัวเข้าหามันดีกว่าอะไรเงี้ยแล้ว เมื่อถึงเวลาผมมั่นใจว่า งาน ผมเองอ่ะหลายๆคนก็ที่ทำงานด้วยมือได้ครับ มันยังสร้างคุณค่าในตัวเองได้อยู่เราอยากทำมันเมื่อไหร่ก็ได้